สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Octospider อยู่ที่ จังอำเภอบ้านแพจังหวัดราชบุรี เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินอะไร เดี๋ยวมาชมกันนะคะ
ปึ๊บ จะเดินไหวไหมเนี่ย
ที่นี่ที่เขาชื่อ Octospider เพราะว่าสถานที่เขาคือ มีลักษณะเหมือน เหมือนขาปลาหมึกอ่ะเขาเรียกอะไรหนวดปลาหมึก แล้วก็เหมือนกับแมงมุม
อืม อืม
เขาก็เลยตั้งชื่อว่า ตั้งชื่อร้านว่า Octospider ตั้งอยู่ในโรงงาน โรงงานอะไรนะผ้าปูที่นอน อะไรนะพัชยาจังหวัดราชบุรี เป็นร้านอาหารที่บรรยากาศดีมาก
ตัวตึกก็จะเป็นเสานะ เสาขึ้นมาสูงสูงเลย แล้วก็ตั้งอยู่ในน้ำ ที่สำคัญคือมีน้ำพุด้วย อู้ อีกา อีกา นู่นนะ เกาะอยู่นะ ฝั่งนี้น่าจะฝั่งนี้น่าจะเป็นโรงงานเนาะ
ร้านอาหารร้านแรก
ใช่ปะ
เนี่ยดูดิเห็นไหมเห็นเงาไหม
อืม
เห็นเงาในกระจกไหม
ครับ ดูดิเสาสูงมากเลย มีไฟด้วยข้างล่างมีไฟขึ้นมาด้วยนะครับนู่นตรงใต้เสามีไฟด้วย สวยงาม
กลางคืนน่ะสวยมากที่เนี่ย
ร้านปิดกี่ทุ่มอ่ะ
น่าจะปิดสองทุ่มมั้งไม่แน่ใจ
เหรอ
สำหรับคนที่ทางเดินเขาเนี่ยมันเป็นทางลาด
อืม
สำหรับคนที่ ต้องนั่งตั้งวีลแชร์มาเนี่ย
อืม
ก็
ไม่มีปัญหา
คนเข็นก็
ไม่มีปัญหา
คนเข็นก็เข็นเอา
ต้องใส่เกียร์หนึ่งหน่อย
เวลาขึ้นเนินต้องใช้เกียร์ต่ำนะ
ใส่เกียร์ต่ำ
เขามีบริการร่มให้นะแต่ขี้เกียจถือ
อืม แข็งแรงอยู่แล้ว
นี่สัญลักษณ์ของเขา
ป่ามึก
แนะนำนะคะของเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปีหกห้าคืออกเป็ดกะเพรากรอบ แล้วก็น่องเป็ดเยอรมัน ปลาแซลมอนย่างมิโซะแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ คีนัวปลาแซลมอนย่าง
หรือ
เชิญค่ะ Octospider ตั้งอยู่ณอำเภอบางแพราชบุรี ภายในพื้นที่โรงงานของบริษัทพาสยา อาคารรูปทรงปลาหมึก แมงมุมอันแสนประหลาดตั้งอยู่กลางทะเลสาบโดยตัวอาคารมีความสูง ถึง แปด เมตรจากพื้นน้ำ เป็นผลงานการออกแบบของสถาปนิกชาวอิตาลี ชื่ออ่านไม่ออกและอ่านไม่ออก โดยแต่เดิม Octospider เป็นอาคารไว้ใช้เพื่อรับประทานอาหารสำหรับพนักงานในบริษัท มีห้องครัวและห้องน้ำในตัว สามารถรองรับพนักงานพร้อมกันได้หลายร้อยท่าน เนื่องจากมีลูกค้าแวะเวียนมาถ่ายรูป กันเป็นจำนวนมาก จึงทำให้บริษัทจึงใช้แนวคิดนี้เปิดเป็นพื้นที่ร้านอาหารสำหรับให้คนทั่วไปได้เข้ามาใช้บริการด้วย สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ ช่องนี้มีแต่ของอร่อย
อืม
วันนี้เป็นวันพิเศษ ผัวพามาหรือมาพาผัวมาที่ร้าน Octospider อำเภอบ้านแพจังหวัด
ราชบุรี
ราชบุรี ร้านนี้เป็นร้านอาหารที่ออกแบบโดยสถาปนิกอิตาลีนะคะ คือมีความสูงขึ้นจากพื้นน้ำเนี่ยแปดเมตร แล้วก็ชมบรรยากาศแล้วกันนะคะ สุดจะบรรยาย มาที่นี่เขาก็จะมีเมนูมาแนะนำ มีอาหารไทย มีปิ้งย่าง แล้วก็มีพวกอาหารฝรั่ง พวกสเต็กสเต็กอะไรอย่างเงี้ย พอดีเพิ่งกินข้าวหลามนครปฐมมา <laughs> ก็เลยอิ่ม ก็จะสั่งอาหารไทยกินก็เดี๋ยวใจนี่ก็เลยกระแดะนิดนึงวันนี้ อันนี้เป็นเมนู เอ่อ อะไรวะ เป็ด
เป็นไรทุ่ง
เป็ดไอ้นี่เป็ดทอดเยอรมันเป็ดทอดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
อืม อืม
ซึ่งเนี่ยมาก็เป็นประมาณนี้ เป็นเป็ดเขามีที่คีบมาให้ กล้องนี้เนาะ เนื้อเป็ด ก็เป็นประมาณนี้ แล้วเขาก็จะมีมันบด มีมะเขือเทศ มีแครอท มีบรอกโคลี แล้วก็อะไรไม่รู้ตรงนี้ม่วงๆ เดี๋ยวจะกินให้ดู เมนูต่อไป อย่ามีเรื่อง อย่ามีเรื่องกับฉัน บอกไว้ก่อน ส่วนอันนี้เป็นเมนูสเต็ก เนื้อ นกกระจอกเทศ
อืม
ตอนแรกบอกว่าเปลี่ยนเป็นเนื้อผัวพี่ได้ไหม น้องก็หัวเราะค่ะ เนื้อนกกระจอกเทศ นึกถึงนกกระจอกเทศไหมคะ ที่เป็นตัวตัว
อืม
ที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะ ก็ประมาณนี้
อืม อืม
สีมันจะออกคล้ำๆหน่อยนะคะ แต่ว่ารสชาติเราไม่เคยกินหรอก และข้างล่างก็จะเป็นมันบด เขาจะมีซอส เราเลือกซอสเป็นซอสพริกไทยดำ
อืม
แล้วเขาก็จะมีพริกสีๆเนี่ย เป็นเครื่องเคียง
อืม
หั่นยังไง
มาเลย จืด
ถ้าอยู่บ้านก็ใช้มือฉีกก็ล่ะ จะบอกว่าหั่นยากนะ ค่อนข้างเหนียวนิดนึง
อืม
หรือว่าเราหั่นไม่เป็นก็ไม่รู้ปกติเขาจะราดหรือเปล่าเขาไม่รู้นะ
จิ้ม
แต่ว่าเราจะจิ้ม อาจจะตะกุกตะกักนิดนึง ปกติกินแต่ ชามมันใหญ่ว่ะ
เดี๋ยวเบรกอ่า
วันนี้กินเนื้อนกกระจอกเทศนะคะ วันหน้าเราอาจจะกินกันเอง อืม มันก็คือเนื้อนี่แหละ แต่มันออกจะเหนียวหน่อย แต่ว่า ถามว่ามันแตกต่างจากเนื้อวัวไหม ก็มันอาจจะเหนียวกว่า เหนียวกว่านิดหน่อย แต่ว่า ถือว่าเป็นการเปิดโลกการกิน คลิปนี้กินเนื้อนกกระจอกเทศ คลิปหน้าอาจจะกินเนื้อจระเข้ ไม่น่ามาทำสายกินเลย
เอ๊ะมันก็ไปกินกบไหม
อืมเขาก็กินกบ
เออเออ
อันนี้ก็จะเป็นมันบด อืมอาหารฝรั่งมันก็จะ อาหารฝรั่งมันก็จะเป็นแบบเนี้ย
ติดจืด ติดจืดชืด
มันจะ มันไม่จืดไม่ชืดนะมัน
อ่า
ตอนนี้เราจะมากินเป็ด ปกติอยู่บ้านก็ลาบเป็ด ปากเป็ด ทอด ไส้เป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ด วันนี้มากินอันนี้ค่ะ เป็ดทอดเยอรมัน อืมหอมมาก
ดม
หอมมาก ดมก่อน อืม หอม อันนี้อร่อยอ่ะ
อ่า
เป็ดอร่อยอ่ะ เป็ดอร่อยอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ คือพูดเลยว่าถ้ามา Octospider อย่าลืมกินเป็ด ดี รสชาตินุ่มหอม ดีมากสเต๊กอะไรไม่รู้ม่วงๆ อะไรที่ไม่รู้ว่าลองดูนะ
เออเป็นไง
มันคือผักดอง ผักดองกินกะเลี่ยน
อืมปึ๊บ
อื มโคตรน่าสุขภาพ
โอเค
ถามว่าวันนี้ทำไมสั่งน้อย อันนี้เป็นน้ำแตงโม อันนี้เป็นน้ำสับปะรด
ปึ๊บ
เอายัง
อ่า
ถามว่าทำไมวันนี้สั่งน้อย
อืม
พอดีไปเล่นข้าวหลามนครปฐมมาแล้ว ตั้งแต่ตอนเที่ยง
อืม
แล้วก็ไปกินข้าวหมูแดงมาแล้ว ก็เลยแบบขับมาเรื่อยๆ ใครจะไปคิดว่านครปฐมกับราชบุรีใกล้กันนิดเดียว อีกยี่สิบนาทีมาโผล่ที่ราชบุรีแล้ว เพราะฉะนั้นก็เออเอาอะไรเบาๆมากิน ก็คือได้สั่งสเต็กมา
เบรก
น้ำแตงโม หกสิบบาท น้ำสับปะรดปั่น หกสิบบาท
อืม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ ขณะนี้คุณกำลังชมเราอยู่ที่ Octospider อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี คืนนี้อาจจะได้นอนราชบุรีนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ